นี่ ชุดพวกเนี้ยมันไม่เหมาะกับคนอย่างคุณหรอกนะคะ
คนอย่างฉัน คุณจะบอกว่า คนที่นั่งรถเข็นแบบฉันดูชุดพวกนี้ไม่ได้หรอคะ
เปล่าหรอกค่ะ คุณอยากจะดูเนี่ยก็ดูได้นะคะ แต่ สภาพแบบคุณแล้วเนี่ย จะใส่ชุดพวกนี้ไปทำไมคะ
ทีนี้ลองได้หรือยังคะ
ก็ได้ค่ะ ชุดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันอยากได้ชุดที่สวยที่สุดแล้วก็แพงที่สุดของร้านนี้ค่ะ
ก็ได้ค่ะ ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่แพงแล้วก็ดีไซน์สวยที่สุดในร้านแล้วค่ะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันเอาไปไว้ที่ห้องลองชุดให้คุณแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเอาไปเองได้
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เธอ ฮัลโหล
ค่ะ
ฉันขอลองชุดที่แพงที่สุดในร้านหน่อยสิ
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าชุดนั้นมีคนลองไปแล้วนะคะ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวฉันแนะนำชุดอื่นสวยๆให้คุณแล้วกันนะคะ
นี่แกกล้าได้ไงฮะ จะให้ฉันลองชุดผ้าคีริ้วเนี่ยนะ รู้ไหมฉันเป็นใครอะ ระดับฉันเนี่ย ถ้าอยากจะลองอะไร ก็ต้องได้ลอง หรือว่าจะให้ฉันรีวิวร้านเนี้ย ในโซเชียลมีเดียของฉันที่มีผู้ติดตามมากกว่าครึ่งล้าน เอาไง
เออ คุณผู้หญิงใจเย็นๆก่อนนะคะ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวฉันรีบไปเอาชุดนั้นมาให้คุณผู้หญิงลองเลยแล้วกันนะคะ
ก็แค่นี้แหละ ไปได้แล้วไป ยืนยิ้มแป้นอยู่ได้
ค่ะ <coughs> เดี๋ยวค่ะ คุณลูกค้าคะ คือฉันต้องขออนุญาตเก็บชุดนี้ก่อนนะคะ
นี่คุณ ยังไม่เลิกดูถูกฉันอีกเหรอคะ
เปล่าค่ะ คือ ชุดนี้มันไม่ใช่ไซส์ของคุณลูกค้านะคะ ยังไงเนี่ย ฉันขอเก็บก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ฉันยังไม่ได้บอกไซส์เลยนะคะ คุณรู้ได้ไงไม่ใช่ไซส์ฉัน
<coughs> เชื่อฉันเถอะค่ะ ฉันทำงานสายนี้มานานอะ ดูก็รู้แล้วล่ะค่ะ ว่าคุณใส่ไซส์อะไร ยังไงเนี่ย เดี๋ยวฉันเอาชุดที่เหมาะกับคุณที่สุดมาให้แทนแล้วกันนะคะ เมียว มานี่สิ นี่ เดี๋ยวเธอช่วยดูแลลูกค้าคนนี้ต่อด้วยนะ แล้วอย่าให้ก่อความวุ่นวายล่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ค่ะ
คุณลูกค้าใส่ชุดนี้แล้วดูสวยมากเลยนะคะ
แต่ฉันอยากใส่ชุดนั้นมากกว่าค่ะ
โห เห็นไหมคะ คุณลูกค้าใส่ชุดนี้แล้วเนี่ยสวยมากเลยค่ะ
อย่ามาโกหกกันหน่อยเลยค่ะ ฉันขอดูชุดนั้นก่อน แล้วฉันก็รู้ด้วย ว่าคุณเอาไซส์มาอ้าง เพื่อเอาชุดนั้นไปให้คนอื่น ฉันจะลองชุดนั้นค่ะ
เออ คงเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคะคุณลูกค้า
ขอตัวค่ะ
เฮ้ย นี่ มันเรื่องใหญ่เลยนะคะเนี่ย คุณลูกค้าทำชุดของทางร้านขาดนะคะคุณลูกค้าต้องรับผิดชอบนะคะเพราะมันเป็นกฎของทางร้านค่ะ
แต่มันเป็นอุบัติเหตุอะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เหมียว ยังไงช่วยคิดค่าเสียหายชุดที่ลูกค้าทำขาดด้วยนะ
นี่ ทำไมร้านนี้มันห่วยแตกขนาดนี้เนี่ยฮะ ให้ฉันลองชุดที่มีรอยเปื้อนได้ยังไงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่จ่ายหรอกนะชุดนี้อ่ะ
ไม่ได้ค่ะ คุณลูกค้าทำเครื่องดื่มหกใส่ชุดของทางร้าน ยังไงคุณลูกค้าก็ต้องรับผิดชอบ
นี่จะลองดีกันใช่ไหม ไม่รู้ว่าฉันเป็นใครอ่ะ ได้เดี๋ยวฉันจะรีวิวร้านของแกลงโซเชียลมีเดียของฉันว่าร้านเนี้ยบริการที่ห่วยแตกแค่ไหน
เออ อย่านะคะคุณลูกค้าคือคุณลูกค้าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นค่ะมันเป็นความผิดของพนักงานฉันเองค่ะเขาเป็นพนักงานใหม่ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วทำไมฉันต้องจ่ายอะ เลือกปฏิบัติชัดๆเลย
คุณลูกค้าคะ ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นอินฟูไงคะมีอิทธิพลต่อโซเชียลมากเลยนะ แล้วคุณเป็นใครล่ะคะ ดูจากสภาพของคุณแล้วเนี่ยไม่รู้จะมีปัญญาจ่ายค่าเสียหายชุดหรือเปล่า
เกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้น เสียงดังเอะอะโวยวายลงไปถึงข้างล่างเลย
เออคุณเจคะคือทางร้านมีปัญหานิดหน่อยนะคะผู้หญิงคนนี้ทำชุดขาดและไม่ยอมจ่ายเงินค่ะ
ไม่จริงนะคะ ตั้งแต่ที่ฉันเข้าร้านมาเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ก็ดูถูกฉัน แล้วก็เลือกปฏิบัติด้วย
จริงไหมขวัญ
เออ ไม่จริงนะคะคุณเจผู้หญิงคนนี้โกหกค่ะ จริงไหมเหมียว
ไม่ใช่ค่ะ คุณขวัญเป็นคนเอาชุดยัดใส่ล้อรถของคุณลูกค้า แถมยังให้ลูกค้าชดใช้ค่าเสียหายอีก ไม่เชื่อคุณเจดูกล้องได้เลยค่ะ
เออไม่จริงนะคะคุณเจพวกนี้รวมหัวกันใส่ร้ายขวัญนะคะ
ผมไล่คุณออก ทางร้านของผมเนี่ยไม่ต้องการพนักงานที่เลือกปฏิบัติและมีทัศนคติที่ไม่ดี
เออคุณเจคะคุณเจอย่าไล่ขวัญออกเลยนะคะคุณเจก็รู้นี่คะว่าขวัญทำยอดขายได้ดีที่สุดอะ
แล้ว แล้วผมเป็นใครครับ ผมเป็นเจ้าของร้าน ถ้าผมบอกว่าไล่คุณออก คุณก็ต้องเดินออกไป ผมไล่คุณออกครับ ได้ยินชัดแล้วนี่
ผู้ติดตามฉันต้องชอบคอนเทนต์นี้แน่เลย ขอโทษนะคะ ขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหมคะ
คุณด้วยครับ คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด ที่คุณทำชุดของทางร้านเลอะ
ล้อเล่นกันหรือไงฮะไม่รู้เนี่ยฉันเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ แล้วก็ไม่ได้อยากรู้จักด้วย เพราะว่ากฎ ก็คือกฎ เมียว ผมรบกวนคุณทีนะ ช่วยจัดการเรื่องวุ่นวายทั้งหมดทีแล้วก็เรื่องค่าเสียหายของชุดด้วย ขอบใจมากครับ คุณผู้หญิงครับ ยังไงผมต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ คุณผู้หญิงใส่ชุดนี้แล้ว ดูสวยมากเลยนะครับ ที่รัก คุณจะมาที่ร้านทำไมคุณไม่บอกผมก่อน
ก็ฉันกลัวรบกวนคุณนี่ อีกอย่างเขาก็ไม่ให้เจ้าบ่าวเห็นชุดเจ้าสาวก่อนแต่งงานอะ
รู้แล้วล่ะนะแต่ถึงยังไงคุณก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้ไปออกงานจริงซะหน่อย ใช่ไหม เพราะว่า ผมเตรียมชุดที่ดีที่สุดในร้านเนี่ยไว้ให้กับคุณแล้วครับ